สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะ เราไปทำเบนยิมก่อนดีกว่าค่ะ ไปกันเลย กิจกรรมเบนยิมของคุณครูนะคะ มีชื่อว่า ตบมือตบอกตบไหล่นั่นเองค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ เมื่อเราทำกิจกรรมเบนยิมกันเสร็จแล้วนะคะ เราไปเริ่มทำกิจกรรมศิลปะกันเลยดีกว่า
อุปกรณ์ ดินน้ำมัน แผ่นรองปั้น ให้เด็กๆเลือกดินน้ำมันมาหนึ่งสีค่ะ จากนั้นคลึงเป็นเส้นยาวๆ เมื่อเราคลึงเป็นเส้นยาวๆเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆคลึงด้านบนของดินน้ำมันให้เล็กลงเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนำตั้งขึ้นค่ะ แล้วจัดรูปทรงให้สวยงามค่ะ จากนั้นเลือกดินน้ำมันมาอีกหนึ่งสีค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วนำมาแปะลงบนด้านบนได้เลยค่ะ จากนั้นเลือกดินน้ำมันมาอีกหนึ่งสี นำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วกดลงให้แบนได้เลยค่ะ จากนั้นนำไม้บรรทัดมาตัดดินน้ำมันให้เป็นสี่ชิ้นได้เลยค่ะ จากนั้นดึงดินน้ำมันขึ้นมาค่ะ ทีละชิ้นนะคะ แล้วนำมาจัดรูปทรงให้สวยงามได้เลยค่ะ เมื่อเราจัดรูปทรงเสร็จแล้วนำดินน้ำมันมาติดลงตรงก้อนกลมๆที่เราแปะไปเมื่อกี้ค่ะ เพื่อทำเป็นกังหันลมนั่นเองค่ะ และขั้นตอนต่อไปเลือกดินน้ำมันมาอีกหนึ่งสี ปั้นเป็นก้อนกลมๆ และแปะลงตรงกลางค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายเลือกดินน้ำมันมาอีกหนึ่งสี คลึงให้เป็นเส้นยาวๆ แล้วนำมาแปะลงด้านล่างของฐานค่ะ
เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพมาฝากคุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย